เรียกร้องกันมาหลายคลิปมากนะครับสำหรับท่าฝึก เอวเอส นะครับหรือว่าลดส่วนเกินนะครับทำให้มัน firm แล้วก็กระชับนะครับช่วงลำตัวนะครับเกี่ยวกับแกนกลางลำตัวทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอน3ท่าด้วยกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีท่าอะไรบ้างนะครับลองทำตามกันดูนะครับใครที่มีปัญหาส่วนเกินนะ คุมอาหารให้ได้ออกกำลังกายตาม Coach March รับรองไม่ยากนะครับท่าแรกนะครับผมจะเริ่มจากเลเวลที่1ก่อนง่ายๆเลยนะครับง่ายสุดก็คือยกมือขึ้นแขนตรงแล้วก็บิดลำตัวเป็น plank twist นะครับ เกร็งลำตัวด้านข้างท้องด้านข้างฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวทั้งหมดนะครับท่านี้ผมจะฝึกนะครับ1นาทีนะครับใครที่ทำตามลองฝึกดูนะบิดไปด้านข้างให้เยอะที่สุดนะครับยิ่งเอาสะโพกเนี่ย ใกล้พื้นมากที่สุดยิ่งเกร็งนะครับมันจะเกร็งในเรื่องของกล้ามเนื้อลำตัวทั้งหมดนะครับกล้ามเนื้อ support เกี่ยวกับกระดูกสันหลังเกี่ยวกับท้องหลังล่างต่างๆอะไรที่อยู่แนว แกนกลางลำตัวทั้งหมดเนี่ยจะทำงานร่วมด้วยเสมอนะครับเราใช้แขนตรงนะครับเพราะว่ายิ่งตัวเราสูงเนี่ยหัวไหล่สูงกว่าข้อเท้าเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับใครทำไม่ได้เอามือไปวางไว้บน step ก็ได้วางไว้บนที่สูงมันก็จะง่ายขึ้น นะครับอย่าลืมนะครับทำ60วินะครับทำ3รอบ นะครับพักเท่าที่ไหวก่อนช่วงแรกถ้าเป็น March พักแค่15วิ30วิพอนะครับท่าที่2เราจะลดความยากลงโดยการใช้ข้อศอกนะครับจากมือเป็นข้อศอก ยิ่งหัวไหล่ต่ำลงเรื่อยๆนะครับใกล้ข้อเท้าก็จะยิ่งหนักขึ้นยิ่งยากขึ้นเราจะบิดลำตัวเป็น twist เหมือนเดิม นะครับเกร็งไปเรื่อยๆหายใจเข้าออกปกติทำ60วิ3รอบเหมือนเดิม นะครับพักให้น้อยที่สุดนะครับฝึกความเข้มข้นนะครับใครที่ทำท่านี้ไม่ได้ปวดหัวไหล่ปวดหลังคือปกตินะเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อที่มันอ่อนแรงหรือว่าไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็จะเด่นขึ้นมาทันทีเลย นะครับเล่นช้าๆนะครับไม่เน้นเร็วนะครับแต่เน้นต่อเนื่อง หายใจเข้าออกปกตินะครับท่าที่2จากมือเป็นข้อศอก นะครับท่าที่3เราจะเล่น จากพื้นต่างระดับโดยใช้เบาะนะครับหรือว่าเบนซ์ก็ได้เอาขาไว้ข้างบนให้ข้อเท้าสูงกว่าหัวไหล่ แล้วทวิตเหมือนเดิม นะครับเกร็งหน้าท้องเหมือนเดิมนะท่าที่3จะยากนิดนึงนะครับใครที่ไม่ไหวเล่น1กับ2พอ หายใจเข้าออกปกตินะครับทำเท่าไหร่นะ60วิ3รอบ ลองดูก่อนนะครับอันนี้คือเริ่มต้นนะครับ1 2 3นะครับมี3เลเวลนะครับสำหรับใครที่ทำไม่ได้นะครับผมแนะนำให้ก้นโด่งนะครับถ้าก้นแอ่นนะก้นต่ำกว่าหัวไหล่เนี่ยจะปวดหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำไม่ได้นะก้นโด่งๆไว้หน่อยนะครับมันก็จะโดนท้องน้อยนิดนึงจริงๆถ้าก้นขนาดลำตัวเนี่ยเป็นเส้นตรงกับพื้นเนี่ยอันนี้จะโดนกว่าเลเวลที่3นะครับปัญหาก็คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการวางเท้าอันนี้คือปัญหาหลักๆเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูแบบที่ถูกต้องได้ดีที่สุดก็คือ bench นะครับหรือว่าสิ่งที่มีวัตถุยึดอยู่กับพื้นที่มั่นคงที่สุดที่กว้างที่สุด เพราะว่ายิ่งกว้างยิ่งง่ายนะครับถูกไหม ยิ่งแข็งแรงยิ่งดีนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ผมแนะนำนะครับ 2 ก็คือเบาะก็ได้เบาะที่มีขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ที่มีค่อนข้างฐานที่มั่นคงเหมือนกัน อาจจะโคลงเคลงบ้างแต่ไม่เยอะ ส่วนอุปกรณ์ที่ผมไม่แนะนำนะครับ ก็คือเก้าอี้พลาสติกนะครับ ที่ขาเล็กๆ ที่มันจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุ หรือว่า balance ball ที่มันโคลงเคลงจนเกินไป หรือว่า BUSU ball ข้างๆเนี่ยยิ่งไม่มั่นคงอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นนะครับ บางคนอาจจะทำได้นะ แต่ผมแนะนำให้เริ่มจากอุปกรณ์ที่ง่าย ๆ ก่อน ย้ำนะครับ ถ้า plank twist นะครับ มันก็คือการฝึกแกนกลางลำตัว ยิ่งเราทำได้นานนะครับ 60 วิขึ้นไป 2 นาทีขึ้นไป 3 นาทีขึ้นไป เราก็จะแข็งแรงขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับทั้ง3เลเวลนะครับ 3 ท่านะครับ จะแนะนำให้ทำท่าละ 60 วินะครับ พยายามทำให้ถึงนะครับทำไปเรื่อยๆ พักเท่าที่ไหว 60% นะครับ คือโปรแกรมฝึกที่เข้มข้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะกระชับส่วนไหนเราก็เน้นส่วนนั้นนะครับ อีก 40% นะครับ คือโภชนาการอาหาร ไม่ทานของไม่จำเป็นนะครับ ไม่ทานจุกจิก ไม่ทานเยอะกว่าพลังงานที่ใช้ต่อ 1 วัน หน้าท้องก็จะลดนะครับ เอวก็จะเล็กลงนะครับ เพราะฉะนั้นลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ